สวัสดีครับpaluck tidgameนะครับ วันนี้มีคำถามกันมาแน่นอนครับว่า ระหว่าง Skud กับโอม่าใครโหดกว่ากัน ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกกันเลยว่า โอม่าเนี่ยมันโหดมานานแล้ว Skud จะมาแย่งที่ได้หรือเปล่า มาวิเคราะห์ทีละจุดนะครับ เริ่มกันที่ ขอเนียนก่อนไปเอา meta ไต้หวันมาฟิวไปส่องดูครับพบว่าการแข่งส่วนใหญ่เนี่ยคนเลือกใช้โอม่ามากกว่า Skud ครับคือ ถ้านับกันแล้วเนี่ยอัตราส่วนโอม่าใช้มากกว่า Skud 3 ต่อ 1ครับคือไม่ได้พิสูจน์ละเอียดขนาดนั้นแต่ว่าไปส่องดูว่าทุก แมตช์แต่ละแมตช์อะใช้โอม่าเยอะกว่าครับ อ้าว Skud ไม่โหดเหรอถ้าอย่างนี้ถ้าถึงใช้โอม่าเยอะกว่าโหดครับแต่ว่าเป็นคนละแนวกัน อย่าเพิ่งงงคือจุดหนึ่งที่โอม่ามันเข้มกว่า Skud นะครับคือมันทุบแล้วนิ่งเลยฮะทุบแล้วนิ่งทุบแล้วมึนมันยืนนิ่งๆจุดๆเพื่อให้เพื่อนเรามาเก็บต่อได้รวมถึงการไปปั่นกลางวงของมันเนี่ยมันมึนกันรัวๆครับมึนหลายจังหวะมึนต่อเนื่อง ทำให้เวลาที่เอากันต้องการ การหยุดที่แน่นอนโอม่าหยุดได้แน่นอนกว่า Skud เพราะ Skud เนี่ยการพุ่งเข้าไปปุ้งปุ๊บโอเคลอยถึงตัวนี้หยุดได้ถูกป่ะแล้วมันสะบัดหมุนฟิวอย่างเงี้ยกระเด็นออกมา มันกระเด็นจริงครับแต่ตำแหน่งมันจะไม่แน่นอน เพราะงั้นเนี่ยการเล็งการล็อกเป้าอะไรเนี่ย Skud จะทำให้เพื่อนมีการหลงมากกว่าโอม่าเพราะโอม่ามัน stun อยู่กับที่ไงแต่ Skud เนี่ยมันกระจายไปรอบๆนั่นคือข้อที่1นะครับข้อที่2คือ Skud เก่งกว่าโอม่าเรื่องของการยืนเลนเพราะว่ามันทุบแล้วมันดูดเลือดอะไอ้ passive มันอะ เลือด mana มันจะเด้งรัวมากรัวเต็มๆทำให้มันน่าใช้ตรงนี้ในการยืนเลนแต่ ถ้าเกิดว่า teamfight การพุ่งเข้าของโอม่าโหดกว่า Skud ครับเพราะว่า Skud พุ่งปุ๊บชนใครหยุด เช่นแท้งยืนขวางระหว่าง Skud กับ carry Skud พุ่งปุ๊บชนแท้งหยุดเลย ไปต่อไม่ถูกแต่โอม่าพุ่งปุ๊บ ยาวครับผมแกจะมีใครขวางฉันไม่รู้ฉันพุ่งใส่ carry แล้วมันต้องโดนฉันปั่นนั่นแหละครับคือเหตุผลที่ว่าโอม่าสามารถล้วงแนวหลังได้แม่นยำกว่า Skud และที่สำคัญคือถ้าเกิด Skud พุ่งไปไม่ถึงแนวหลัง คือ เอางี้ carry อยู่นี่ Skud พุ่งมาจากด้านล่างปุ้งแล้วใช้ ulti ปั่นตรงนี้ carry จะกระเด็นขึ้นไปข้างบนทำให้เพื่อนที่อยู่ด้านหลังเราครับตาม carry ไปล้วง carry ยากกับการโอม่าพุ่งใส่ carry ตรงนี้ปุ๊บ ปุ้ง ปั่นมันก็ stun อยู่ตรงนี้เพื่อนก็ตามมาง่ายเพราะระยะมันเท่าเดิม Skud จะดีมากถ้าเกิดสามารถ เดินนำไปแล้ว stun ผลักให้มันสะบัดมือให้ศัตรูกระเด็นกลับมาหาเพื่อนได้แต่ถ้าเกิด ไปไม่ถึงหรือมีอะไรขวางก่อน Skud จะ เนี่ยทำลายจังหวะการเข้ามากกว่าโอม่าครับคือโอม่ามันแน่นอนชัวร์อยู่ตรงนั้นก็ตรงนั้นแหละ stun ตรงนั้นแหละแต่ Skud เนี่ยต้อง มีจังหวะการเดินนำอีกนิดนึงเพื่อสะบัดมันกลับมาครับ ดังนั้นถ้าให้สรุปว่าใครโหดกว่ากัน โอม่าได้เรื่องของความแน่นอนครับแล้วเรื่องของความ ใช่ไหมซีซีเยอะอันแรกยกใช่ไหมพุ่งไปทุบยกแถมทุบแถมถ้าพุ่งเนี่ย มันทะลุใครก็ได้ครับแน่นอนกว่านี่คือข้อที่1ข้อที่2ทุบ stun ของโอม่าระยะมันกว้างครับแล้วใช้ได้ทีๆ ทำให้มันมีการทุบ stun ได้เรื่อยๆแต่ Skud ถ้า2ทุบเนี่ยมันเป็น area มัน slow แต่โอม่ามันคือ area stun stun ย่อมเหนือกว่า slow ครับง่ายๆในเรื่องของการซีซีดังนั้นเนี่ย โอม่า ดูดีกว่าในเรื่องของการ stun หรือ CC เป็น area และ ultimate ของโอม่าครับมันปั่นแล้วเดินได้เรื่อยๆแต่ Skud เนี่ยสะบัดทีเดียวชุบจบโดนคือโดนไม่โดนคือไม่โดนเลย และมันทำให้ตำแหน่งการยืนศัตรูเนี่ยผิดเพี้ยนไปซึ่งก็ดีนะไม่ใช่ไม่ดีแต่โอม่าเนี่ยตำแหน่งเดิมแต่ stun มันก็เพี้ยนเหมือนกันศัตรูเฮ้ยไม่ stun ตรงนี้จะเดินหนีจะเดินเข้าเข้าไม่ได้มันต่างตรงนี้ครับดังนั้นเนี่ยสรุปได้ว่า ถ้าเกิดเอาความชัวร์ในการเล่นโอม่ายังคงเหนือกว่า Skud ครับแต่ถ้าเกิดเอาความฉับฉวย เน้นแบบยืนเลนนานฮิวได้เรื่อยๆ Skud เหนือกว่าแต่ถ้าถามโดยรวมจริงผมก็ยังมองว่าโอม่าโหดกว่านะครับดังนั้นป๋ารักเชียร์โอม่าครับผม สำหรับคลิปนี้ระหว่างโอม่า Skud ให้โหดแล้วกันขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าป๋าลาไปก่อนถูกใจอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะสวัสดีครับ